ครับ เครื่อง มือเอาไว้ผูกยอด วันนี้เราจะมาสาธิตการผูกยอด ยอดอะไรก็ได้ครับ อันนี้ที่เราแนะนำเป็น เป็นยอดของเมลอนที่ยังไม่ได้ผูกนะครับ เราต้องผูกยอดดูนะครับ เครื่องมือจิกปุ๊บ ดึง นะครับ เข้าใกล้ๆครับเข้าใกล้ๆครับตรงนี้ครับ แล้วก็หนีบ จะเอา แน่นไม่แน่นอยู่ที่เราครับ นี่ครับ แน่นไม่แน่นอยู่ที่เรา ใช้งานง่ายครับ ใช้งานง่าย บีบ ปล่อยครับ ดันไปครับ ครับ ผูกยอด ครับเห็นไหมครับ จะเอาแน่นหรือไม่แน่นอยู่ที่เราครับ นะครับ แค่นี้อยู่ละ นี่คือ ข้อดีของเครื่อง ผูกยอด ครับผม
ครับ